บนหัวให้มันมา อุ้ย มาค่ะทุกคน วันนี้ลักกี้อยู่ที่บ้านพักตากอากาศบางปูค่ะ นู่นจะไปชมนกนางนวลกันไปค่ะ ไป เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงนี้คือป่าชายเลนนะคะเนี่ย ที่บางปูวิตอนช่วงนี้น้ำมันขึ้น นู่น มีเห็นเรือไกลๆด้วย ชมวิวบรรยากาศ ตอนนี้มันเป็นกลางวัน อากาศค่อนข้างร้อนอยู่นะคะ แต่ถ้าเย็นๆ สวยมาก นี่เป็นครั้งแรกที่มา นกเกาะ อ๋อ เป็นรูปหัวใจ อุ๊ย ไอเดียดี เป็นไม้ไผ่แล้วก็ทำไว้เป็นรูปหัวใจ แล้วนกมันก็ไปเกาะ อุ๊ย น่าสนใจ สวยมากเลย ดูสิ ถ้าตอนเย็นนะ จะต้องสวยงามกว่านี้แน่เลย นก นกนางนวลเนาะใช่ไหม เขาเรียกนกนางนวล
พิราบ
สวย <laughs> มีคนบอกว่านกพิราบ ว้ายบิน นู่นก็ไปเจมก็ไปอยู่ร่มปะ
ไปไปอยู่เดินไปยืนรอตรงนู้นไป
ร่มอ่ะ เต็มเลย มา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  นี่อาหารนกนางนวลเป็นหนังไก่ทอดค่ะ มา เดี๋ยวไปให้ เดี๋ยวไปให้อาหารนกกัน ดูซิว่ามันจะมากี่ตัว มา ว้าว หนึ่ง สอง สาม โห เร็วมาก สี่ มาอีกก็อีก อ่ะโยน โอ้โหแม่นแม่น อุ้ยแม่น <laughs> สนุกสนุกอุ้ย ของแบบลองดูกันค่ะ เล่นกันสนุกสนุก อย่างที่หนึ่ง ชูมือขึ้นบนฟ้า สูงสูง
แบมือแบมือ
ค้างไว้แบบนี้
ยื่นออกไปดิ
มา เนี่ยเป็นไดเป็นไดเป็นไดเฮ้ยมีคนสกัดดาวรุ่ง
โดนเมิน
อย่ามาแล้วอุ้ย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 ตะกะตะกะอุ้ยอุ้ยเจนสกัดดาวรุ่งอ่ะเจนสกัดนั่นโอ้ยนกไปเอาไว้บนหัวให้มันมา นกโอ้ต้องโยนเหรอนี่
ว้าว
ค่ะที่นี่สถานตากอากาศบางปู มีนกนางนวลให้ชมเยอะแยะเลย ใกล้ๆแค่นี้เองจากกรุงเทพมาสมุทรปราการค่ะ นี่ดูสิสำหรับคลิปนี้
ทำไมอ่ะ
ลักกี้ขอจบวิดีโอแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย